แล้วยางไม่ให้ยางหนาเหมือนเขาด้วยนะเดี๋ยวเธอ
ตุยตุย ปะอา
นี่ไงพี่โจ
ตุยตุยปะอา ตุยตุยนมแม่อยู่ไหนตุยตุย ตุยตุยนมแม่อยู่ไหนตุยตุยอุ้ย
แล้วมันปิดไวไฟ
ดูเขามองเข้มเข้มเข้มดูเขามองตุยตุยนมแม่อยู่ไหนตุยตุยตุย
ไอ้คนอ้วนๆเก่าเว้ย
กลัวลุงเหรอลูก
แต่นั่นยาวนี่ยาว
กลัวลุงเหรอ
เออ
กลัวลุงเหรอเดี๋ยวลุงลุงเล่นกับแม่นะหันหน้ามา
เปิดย้อนหลังเลย
หันหน้ามาเนี่ย
มีแดดด้วย
เฮ้ยเล่นกับลุงหน่อยดิมึงเล่นกับลุงหน่อยดิ
ตาดูตาไม่ได้
ตุยตุยนมแม่อยู่ไหนตุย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 เห็นนมแม่ไหมตุยตุย ไอ้ พี่พี่ว่าคนไหน
มันลบปะนี่
โอ้โหยังไง เออเฮ้ย
พี่ พี่คนไหนลูกไอ้เข้ม พี่ว่าคนไหนลูกไอ้เข้ม
ไม่ไม่ใช่สักคนเพราะไม่ขาว
ฮะ ฮะ ฮะ
ลูกตาเนี่ยลูกตาลูกตา
เริ่มเบรแล้ว
โอ้ยไงแรงด้วยนะแรงด้วยนะโทษทีเถอะ
เบรแล้วเบรแล้ว
ไม่ธรรมดานะ เออ แรงนะ
อ้วน
เราจะถ่ายให้ดูโตๆ
สามารถมาถึงกับมาขี่เหรอ
กับป้าต้องสามว่าใครจะเป็นคนขี้กลัว
สามารถมาขี่เหรอ
ไปไปมามาเขาแล้วแต่
กว่ากัน อันนี้
ก็แล้วแต่เออไม่
เขาอยากสนุกอ่ะ
อันนี้
ช่วงมันขัดสนไง
พี่ ไอคนนี้ลูกไอจอยจะร้องไห้เก่งกว่า
คนเออเนี่ยเนี่ยไอเนี่ยเขาไม่
ลูกไอเข้มจะร้องยาก
อ้วน
ค่อยร้องไอนี่ร้องไอนี่มัน
เก็บรถลงไปป่ะ
ปกติปกติใครเจอเสียงผมจะต้องร้องก่อนแล้ว
มาเติมดำ
หน้าตาแต่หน้าตามันเหมือนพวกไอ้พวกอเมริกาใต้นะพวก ไอ้พวกอาร์เจนตินา
มองไม่เห็น
โคลอมเบียพวกบราซิลอะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ ไอ้นี่เด็กแถวนี้อ่ะที่ว่า
เนี่ยเอสเปรสโซ่
พี่พี่ดูได้ไงว่าลูกไอ้เข้มพี่ดูหัวพี่ดูหัว
มันก็ได้นะมานี่ นี่มาเต็มเลยนะนี่มาเต็มนะรองรองเท้ามาเต็มเลย
ดูหัวจอย ลองแล้วลองพี่
ไอ้นั่นนะไอ้นั่นนะ
เอ๊ะไม่มีโบนว่ะ
ไม่ได้ไป
ไอ้โบทไม่ได้ไป
อ๋อรถยังใส่โช้คไม่เสร็จแผงคอไม่เสร็จยังขัดน็อต
เออไม่ไปหรอกโบทมันจะแพ้ดิวมันกลัว
ยังแต่งรถไม่เสร็จ แต่งรถไม่เสร็จ
เฮ้ยผมถ่ายอยู่นะ
นะ
พี่พูดเรื่องอะไรใครแพ้อะไร
มันยังแต่งรถไม่เสร็จ
เออแต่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 ไอ้โบทเล็กไปโบทเล็กครั้งที่หนึ่ง
ฮะ บอลเล็กไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยใจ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 
อะไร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 เฮ้ย
ดูดีดิ
หายใจหมดเลย
บอกไม่ใส่ด้วย
นี่ไงโอ้ย โอ้ย
เรียกเรียกออกมาเรียกออกมา
อย่างนี้ต้องมีทางเรียกไอ้ไข่แล้ว
พี่ทองแดง เรียกลูกน้องพี่ออกมาเร็ว เรียกออกมาเร็วมันจะไปสู้กับเขา เดี๋ยว
บี้นะบี้อยู่นะเนี่ยกำลัง
พี่แดง
อ่า
น็อกรอบนะเนี่ย
เอาถุงกับข้าวไปรอ <laughs> มันอยู่ถุงกับข้าว
สู้ไม่ได้หรอกเนี่ยของเราแน่นอนหวายเปล่า
หิ้วถุงกับข้าวไปเลยไข่ปิ้ง ตั๊กแตนทอด
พื้นแรงด้วยโดดเนินด้วยทุกอย่างเลยอ่ะให้ดูดิดู
ทักษะเขาได้จากวิบากไง เข้าเข้าเขามองหาพี่แดงแล้วจะเข้าฝั่งแล้ว
แล้วรถข้างงวดยังเดาไม่หมดเลยอ่ะ
เฮ้ยยกล้อยกล้อพี่ยกล้อด้วยเดี๋ยวมีแซงเดี๋ยวมีแซง
ไว้ลายเจ้าของสนามเว้ย
ได้แล้ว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 แซงแน่นอนแซงแล้วนี่ไงไงล่ะไงนะเออไงล่ะ ไงล่ะไงล่ะ อ่าเด็ดเหรอเด็ดเหรอเป็นไงอ่ะคนเสื้อเหลืองครับ ลูกน้องพี่ทองแดงครับคนเสื้อเหลือง อ่ะโดดด้วยครับโดดครับกลัวอะไร สุดด้วยครับสุดด้วย โอ้ยกันนี่ด้วย
อย่างเดิมด้วยอ่ะ
เออของสิบแปดขี่ม้าไม่แดกเลย
ฮะ ใคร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 
เบาของสิบแปดขี่ม้าไม่แดกเลยเจอ
ลูกน้องพี่ป่ะ
ฮะ
ลูกน้องพี่ไหมอ่ะ
<laughs>
ของสิบแปดสนุกไหม
ก็สนุกอยู่
ผมอะติดงานก่อน นัดเขาไว้แล้ว
อ๋อหมูสนามจริงสิงสนามซ้อมใช่ไหม
<laughs> สนามจริงหรือสนามซ้อม ขี่ซ้อมดีเหลือเกิน
พี่คันนี้สภาพเป็นไงบ้าง ของฮิปโป รถใครพี่
ฮะ
รถเบอร์ห้าหนึ่งป่ะ จันทบุรี
ไม่รู้
พี่แดงรถใครเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันจากไหน พี่นันนำมาให้อ่ะ
ใครนะ
พี่นัน
โอ้ยถ้านัดคนเบื้องหลังมีปัญหา
ไม่ใช่นันตนัน
ฮะ
ตนันตนันตนันขายของอ่ะ
เอาเหรอ เขา เขาเพิ่งลอกสติ๊กเกอร์ออก เขาเพิ่งลอกสติ๊กเกอร์ออก เป็นรถทีมแข่งแหละแต่เพิ่งลอกออก
รถรถเชียงกง
ได้ได้รถเชียงกงเหรอพี่
เชียงกงรถรถเก่าญี่ปุ่นนะ
แต่สภาพ สภาพสวยนะพี่นะ
อะสิบเอ็ดห้า
สิบเป็นห้าค่าใบภาษีพิมพ์บอย
รวมยัง ยังยังไม่รวม
เราต้องไปทำ
ต้องไปทำ ถ้าไม่เอาก็สิบเอ็ดห้า
เห็นเห็นชัดเจนเลยนะพี่ว่าว่า ไปไกลแล้ว จากที่ขับหกห้ามันไม่ใช่นะ พ่อจะไม่ด่าได้แต่ถ้าพ่อด่าผมบอกป้าลงมาขับดูดิได้เหมือนหนูไหม คุยอะไรกับแกด้วยเนี่ย
อ่ะ
แก อาแป้แกไม่ค่อยคุยอะไรกับผม
อ๋อ
แกมีปัญหาอะไรกันแล้ว
อันนี้ปีใหม่
เอ้าพี่รุ่นเดียวกันป่ะ
เดียวกัน
อ๋อ
จริงๆน่าจะปีเดียวกันนะอันนี้เขาว่าสิบสาม
เอาน้องนกก็ใช้ร้อยห้าสิบเหรอพี่ น้องนกก็ใช้ร้อยห้าสิบเหรอ
ครับ
โอ้ยสวย ที่ผมว่ารถสี่จังหวะ ใช้ร้อยห้าสิบกับแปดสิบห้าผมว่าสี่จังหวะมันน่าจะดีกว่า เรื่องการรักษาเรื่อง
ใช่
การบำรุงดูแล
การดูแล
รอบไม่ถึงไง
การดูแลมันจะถูกกว่าต้องต่ำกว่า
ดูแลง่ายรอบไม่ถึง
นุ่มนำกว่า
ครับ
ก็เติมน้ำมันก็ไม่ต้องผสม
ครับ
จบเลย
มันก็แล้วแต่คนชอบ
แต่บางคนก็ใช้แต่สองจังหวะเนาะ
ครับ
โอ้ซื้อรถได้ดีด้วย อย่างเงี้ยผ่านเลย ได้ได้อันนั้นกว่าและ อันนั้นปล่อยไปแล้วใช่ไหมพี่ โอ้มันมีของอยู่อะไรหมดแล้วหมดเลย
เอาของใครของมันเว้ย
โอ้
ของใครของมันแล้วดูที่ว่าใครจะเข้าที่หนึ่ง
เออดูดูดู เอาใครแรงใครเข้าที่หนึ่งเลย
ใครใครนี่ใครนำ
นี่รายการแข่งรถหรือเรือเรือยาวครับเนี่ย
ใครใครนำ
ไอ้ไอ้
สวยลงข้างเนินสวยนะ
ใช่ใช่ลงข้างเนินกัน
สามารถดูมาสิงขี่ด้วย
ที่ไหนสนามไหนครับ
ไม่สมควรให้โหลด
หนองจานหนอง
ของจานครับ
จาน
กำลังถ่ายทอดสดครับ
ใครนำอยู่ตอนนี้ครับ
อ่า กรมทหารเรือยุทธนาวี
นัทวุฒิเอี่ยมดี และที่สองใครครับ
ที่สองอ่าทศพล
ทศพลจงบุ
จริงจริงเปล่า
ทศพลจงหมู่
สุดท้ายเดี๋ยวทดเลย
โอ้ยาวแล้ว
ในเรื่องจริงไม่โกหก
ไม่ยาวหรอกแล้วริวหมด
ใคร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 บอกโกหก
เช้าริวก็นำแล้วทดก็
ฮะ
ใครบอกโกหก
ไม่รู้
จริงๆมันไม่สมควรให้ลงอย่างเงี้ยไม่สมควรให้ลงเนี่ย
ไอ้ลงข้างเนินใช่ไหมข้างแบงค์นะ
เข้มเข้ม
ไอ้
น่าน่าน่าจะห้าม
ไอ้เข้มเข้มเข้ม
มันไม่สวยว่ะ
ไอ้คนมุมนี้ คนมุมนี้คนมุมนี้ เข้มเข้มดูถ้าถ้าขวามือเดี๋ยวร้องเลยเนี่ยไอ้คนมุมนี้ด้วยคนมุมนี้มันมอง
เขาเป็นไร
มาเล่นกับน้องอยู่
ไอโอไปขี่ดิ
มันทำไมมัน
อยากขี่รถพี่เข้ม
ใช้โดนถ่ายอย่างเงี้ย
ใช้โดน โดนมันโคตรเร็วเลยโดน
เฮ้ยตามแล้วติดแล้ว
สนับสนุนให้นักแข่งได้มีโอกาสร่วมทำการแข่งขันในรายการสามร้อยหกสิบองศา
พี่วิวอยู่ที่หนึ่ง
เดี๋ยวจะล้มซะเปล่าความรู้สึกเหมือนทดขี่เรื่อยๆเลยขี่
ประคองประคอง
ไม่
ไม่ไม่
ไม่ดิ้นไม่ล้น
ถ้าขี่อย่างนี้ขี่อย่างนี้เหลือกี่รอบ เหลือกี่รอบพี่โย
โดน โดนทดเลย โดน ดูเช้าเช้าดูแล้วโดน
เหลือกี่รอบเหลือกี่รอบ
พี่เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นมือพี่เลี้ยงพี่ทศด้วยเบาๆ
อ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแซงไล่ไปก่อน
ไม่ใช่มันน้ำน้ำอยู่
พี่วิวเกือบคว่ำ
คือใช้แรงเยอะก็เดี๋ยวจะหมดไง
โดนละ
ทนเหมือนทดขี่เรื่อย
ขี่ขี่เรื่อยๆแต่ตามติดอ่ะ
ปกติมันจะบู บูอันนี้นะ
แจ็คกี้
แล้วแล้วไทยไทยแลนด์ตะวันออกจันทบุรีใครได้ที่หนึ่ง
ใครใครได้
ใครได้ที่หนึ่งพี่โจ
ไม่รู้
ตอนนี้เขากำลังดูการแข่งขันในทอดสดช่อง โอ้ยคนนู้นหาวอีกแล้วแค่เอ้ยหาวแล้วลูกสาว ลูกสาวจอยเอ้ยดูดูลูกแค่มายิ้มให้ดูดูดู
เออหลุดหลุดหลุด มันมันมันขี่มันไม่นิ่งเลยไงคือดูดูจากถ้าเราไม่นิ่งโดนโดนเราคู่ก่อน
พี่ท็อปชนะแจ็คกี้
คุณจะเนี่ยคุณบอกผมให้มาขับรถมาขับรถแล้วคุณไม่ไปดูหนองจานเลยล่ะ
เอาทักษะทักษะเดี๋ยวจะออกกำลังท่านอาจารย์เกะกะเขานะ
นี่ครับท่านผู้ชม
นัทวุฒิ
ว่าอยู่ในสายเลือดว่า โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ไม่อันนี้อันนี้พี่ท็อปกับ พี่ท็อปกับแจ็คกี้
สองจังหวะร้อยยี่สิบห้าดีลงไปแบกในรุ่นซุปเปอร์โอเพ่น
แล้วพี่วิวกับพี่ทศ
โอ้ยท็อปเก่งขนาดนี้เลยเหรอวะ
อัครชัยเยี่ยมดี อัครชัยเยี่ยมดีจากจังหวัดสมุทรสาคร
พี่วิวขี่เหมือนขี่ไม่มีแรงขี่โคตรโยนอะ
มาขึ้นได้เลย
เริ่มหาขึ้นเรื่อยๆนะ
ตอนนี้เวลาก็ใกล้จะห้าโมงแล้วท่านผู้ชมครับเราก็ยังดูการถ่ายทอดสดอยู่ ดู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 ถ่ายทอดสด
แข่งเย็นนะ แข่งเย็น
ก็มันแข่ง
แข่งเย็น
สองโมโต
แข่งเย็นเลย
แต่มันมีหลายรุ่นสิบกว่ารุ่นเยอะ
เย็น กว่าจะได้กลับบ้านเนาะ
รุ่นมันเยอะ
เนี่ยห้าโมงแล้วกว่าจะ
ไปหนองจานทีไรลูกโอ้โหได้กลับ
แล้วอยู่ต่างจังหวัดไกลๆอันตรายมากเลยนะ แล้วก่อนจบคลิปนี้ก็ต้องพี่พี่น่าจะ
ทำไมลิงเล่นกับไก่
จ้า จ้า เออ เออ จ้า อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
พี่รถขี่นิ่งกว่า
ทดเจ็บด้วยนะทดเจ็บแขนเจ็บ
เพิ่งไปได้ที่หนึ่งที่เชียงใหม่มาไม่เหรอ
ไม่แน่นะเว้ยเข้ม ถ้าทนมันจี้ขนาดเนี้ย
เหมือนว่ามันขี่เรื่อยๆเลย
ขี่
มันไม่ได้ลนเลย
ขี่ร้อยรีวิวบ้านอ่ะ
ไม่มันมีอยู่สองอย่างว่าหมดทั้งคู่
กลับไล่ไม่เข้า
ใช่ไล่ไม่เข้า
ไอ้รู้จักแมนยูเหรอวะ
นะครับท่านผู้ชม อันนี้เสียงพี่มั่นมั่นนะ
น้ำมันน้ำมัน
โอ้ยเซเว่นมาสนับสนุนด้วยนี่ เซเว่นมาด้วยเซเว่นจาก
เซเว่นลงเซเว่นลง
เซเว่นลงเซเว่นมาสนับสนุนสปอนเซอร์ท่านผู้ชม เห็นไหมครับ เซเว่นมีชินโจเอ็กซ์ดรีมไทยแลนด์มาด้วยครับ มีช่างเข้มลงกึ่งกลางนาด้วยครับมีสาวุฒิชิวปีชาด้วยครับ
ทำไมเขาไม่โดด
มีลีโอจากเยอรมนีด้วยครับ
อะไรไม่เข้าใจเขาคุยตรงไหน
มีพี่ไก่สายลวดซอยสิบด้วยครับ มีพี่ทองแดงครับมีลุงจอยมีน้องๆครับ
มันเปลี่ยนไปเรื่อย
นี่ โอช็อตห้าร้อย
ที่ไหน
นี่ครับ
นี่ก็ให้โอช็อตห้าร้อยแล้วตอนหลัง
ขนาดมาขับรถออกกำลังกายครับโอเล่
มันเนี่ยที่ที่โจด้วยเหรอ
ไม่มี เขาพูดไปเฉย
ไปแซวหน่อยดิชินโจเอ็กซ์ดรีมไทยแลนด์ดูอยู่เนี่ยแซวไปหน่อยแซวไปหน่อยทักหน่อยทักหน่อยโจทักไปหน่อย
โจอะไร
ชินโจเอ็กซ์ดรีมไทยแลนด์ติดตามการชมอยู่พิมพ์ไปหน่อยพิมพ์หน่อยขอให้พิมพ์ได้
ขอบคุณนักแข่งนะครับที่กำลังจะเดินทางกลับนะครับขอบคุณมากทีเดียว
เออพิมพ์หน่อยพิมพ์หน่อย
อันนี้คืออะไร
เราพิมพ์พิมพ์หน่อยเข้ม ทีมงาน สนามมอเตอร์คอร์สส่งน้ำกำลังชมท่านอยู่
มันเป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์อะไร
เป็นยัน
มันฝังเลยเหรอ
ใช่ จากไง
สนามมอเตอร์คอร์สคลองส่งน้ำกำลังติดตามชมอยู่
อันนี้เฟซพี่จอย
ทักไปดิเนาะเขาบอกเขา เอาไป
ครับ
เอาขายเตี๋ยว
เอาไม่ขายครับวันนี้หยุด วันนี้หยุด
วันนี้ต้องไปนครแม่ที่นครปฐม
ฮะเอาไม่ไปไม่ไปอยู่อยู่อีกบ้านหนึ่ง อยู่บ้านน้องสาว
ยอดครับวันนี้ครับ
เอาไปดิ
วันอาทิตย์ก็จะพาลูก
อยาก ฟวย
ฮะ
ไอ้ฟวย
ฮะ
ไอ้ฟวยฟวยฟวย
ก็เมื่อคืนก็ให้รีบกลับให้รีบกลับก็ไม่เชื่อ วันนี้ใครนำอยู่ครับ
วิววิว
เดี๋ยวจบคลิปมาเด็กน้อยดีกว่า
เล่นกล้องเลย เอากล้องเอากล้อง
มามา
ไม่เหมือนกันนะพี่แฝดไม่เหมือน
คนละฝา
อืม
อันนี้เป็นเหมือนพี่ป่ะ
เนาะ เดี๋ยววันนี้ยังไม่ทักทายชินโจให้ทีมไทยแลนด์นะทักทาย
สวัสดีค่ะ
วันนี้การขับขี่เป็นไงบ้าง
อะไรนะ
ยังโดดได้เหมือนเดิมไหม
โดดได้
เห็นไปโดดที่อะไรนครสวรรค์มาทำไมกล้าโดดขนาดนั้น
ก็ต้องกล้า ต้องพัฒนาตัวเอง
หนูเพิ่งมากล้าปีนี้นะรู้เปล่าปีก่อนๆหนูหนูไม่กล้าโดดเลย ปีนี้หนูโดดที่บางเมือง ท่านผู้ชมตกใจเลยรู้เปล่า บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บาย
ครับแม่